อดีตชาติ พระวิสุทธิญาณเถระ หลวงปู่สมชายฐิตวิริโย กับเขาสุกิม คัดลอกเนื้อหามาจากหนังสือชีวประวัติ พระวิสุทธิญาณเถระ หลวงปู่สมชายฐิตวิริโย ฉบับสมบูรณ์ วัดเขาสุกิม ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี คัดลอกมาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ โดยไม่ได้เรียงลำดับเนื้อหาตามหัวข้อในหนังสือแต่อย่างใด จากคำบอกเล่าของหลวงปู่สมชายฐิตวิริโย สมัยอยู่กับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านมักจะพูดให้ฟังว่า บ้านท่าน บ้านหลวงปู่สมชายฐิตวิริโย อยู่เมืองจันทร์ ชาติก่อนท่านตายอยู่ที่นั่น ชาตินี้ท่านก็ต้องไปตายที่บ้านเก่า และมานึกถึงคำของหลวงปู่มั่นอีกว่า มาที่นี้เขาสุกิม จะป่วยนะ เป็นโรคกระเพาะ แต่ไม่ต้องกลัว ไม่ตาย จะมีพวกผู้หญิงพวกหนึ่งเขาเก่งมาก เขาจะพาช่วยกันรักษาโรคกระเพาะให้หาย ท่านไม่ต้องวิตก ไม่ตาย ตั้งหน้าทำหน้าที่ของท่านนะ ไม่ตาย ทำเถอะ แล้วอยู่ที่นี่ เหมือนเขาจะฉีกเนื้อฉีกหนังกินนะ เขาจะเล่นงานถึงที่สุดเลย ทั้งปืนทั้งอะไรแหละ มันจะมากัน รับรองไม่ตายนะ แล้วพวกผู้หญิงนี้เขาเก่ง เขาเก่งมาก เขาช่วยเหลือได้รอดชีวิต แล้วพวกผู้ชายฝ่ายสนับสนุนมี ท่านไม่ต้องไปมองเหตุการณ์ ตั้งหน้าทำงานของท่านไปเรื่อย อย่าไปสนใจกับมันเลย แล้วที่นี่ จะเป็นศูนย์ฝึกกรรมฐานระดับโลก เอาเถอะ อันนี้มันบ้านเก่าเมืองหลังของท่าน เกี่ยวกับอาตมา หลวงปู่สมชายฐิตวิริโย ก่อนบวชฝันสี่ปีติดๆกัน แต่ก่อนฝันสารพัดสารพัน แต่ทีนี้ฝันอย่างเดียว นอนหลับปุ๊บ ก็ได้ฝันว่า ชาติที่หนึ่ง ตัวเองเป็นฤาษีอยู่ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ก่อนจะเป็นฤาษีนั้น มีญาติผู้ใหญ่โดยมีศักดิ์เป็นลุง เป็นอาจารย์ใหญ่ของฤาษีเข้ามาในบ้าน มาเทศ มาโปรด มาชวน ไอ้น้อย ไปบวชด้วยกันสิ ว่าไปว่ามาก็ได้ไปบวช ยังไม่มีนิสัยนักก็เลยบวช ไอ้ความฝันละนะ แล้วก็ฝันอยู่อย่างนั้นแหละ อ้อ สมัยก่อนมันฝันสารพัดสารพัน แต่ทีนี้มันฝันอย่างเดียวตลอดมาเลย ต่อจากนั้นชาติที่สอง ก็มาเป็นฤาษีที่กลางเขาแห่งหนึ่ง แต่เป็นฤาษีเหมือนกัน อันนี้รู้สึกว่ามีนิสัยพอสมควร ญาติผู้ใหญ่ซึ่งเป็นอาจารย์อยู่นั้น ก็มีศักดิ์เป็นลุงเหมือนกัน พอเห็นก็มีนิมิตแล้วนี่ อยากบวชก็ต้องรีบลาบวช ก็มาบวช เป็นนักบวชมาสองชาติ ไม่มีเมียแล้ว ไม่มีเมียทั้งสองชาติ ตกมาชาติที่สาม มาเป็นลูกเขยของชาวเกาะ พ่อแม่จับปลาขาย เป็นหัวประมง และมีลูกคนเดียวคือผู้ชาย และตัวเองชักจะมีนิสัย กล่าวกับพ่อกับแม่ ทำบาป บาป บาป ทีนี้พ่อแม่พูดประชด เราเป็นคนบุญก็เลยไปอยู่กับคุณชิ คนบุญคือฤาษีที่เจริญฌานอยู่บนภูเขาลูกนี้ ก็เลยนึกว่าพ่อแม่พูดจริง ก็เลยเพ่นมาบวชกับฤาษี ทีนี้หลวงปู่มั่นท่านก็บอกว่าสถานที่นี้ หมายถึงวัดเขาสุกิม แต่ก่อนเป็นเกาะกลางทะเลใหญ่ วันหนึ่งอาตมานั่งภาวนาได้ความว่า โขดหินก้อนนี้แต่ก่อนมันเตี้ยๆ เคยนั่งภาวนาสมัยเป็นฤาษี สันนิษฐานว่า ดินมันอาจจะยุบลงไหลลง แล้วกุฏิอาตมาที่เรียกว่าอาสมก็ตั้งอยู่บริเวณนี้ มีหม้อขนาดยักษ์ใส่ขวานฟ้าเบอเร่อ ทำด้วยหินสักยี่สิบกว่าอัน ฝังอยู่ข้างอาสม เป็นเครื่องป้องกันภูตผีปีศาจ สมัยนั้น เขาวางศิลาฤกษ์ด้วยขวานฟ้า เป็นเครื่องคงกระพันชาตรี ชาติปัจจุบันเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้ขุดดูพบขวานทำด้วยหินหรือที่เรียกว่าขวานฟ้ายี่สิบกว่าอัน ทีนี้กูเอามึงเอาเหลือ สามสี่ อันใส่ตู้ไว้ดู ปัจจุบันอยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานวัดเขาสุกิม แน่นอนละแต่ก่อนอาสมอยู่ตรงนี้แน่ บ้านอาตมาอยู่ที่นี่แน่ๆ อาตมาจะต้องตายตรงนี้แน่ๆ อาตมาจะต้องตายอยู่ตรงนี้จริง เหมือนคำหลวงปู่มั่นท่านบอก เราเรื่องอดีตชาติเป็นฤาษี ถอดบทความจากเทปมาอีกม้วนหนึ่ง ตั้งหลักอยู่จันทร์โน่นแหละ ไปที่อื่นก็ไปชั่วคราวจะไปอยู่นานๆก็ไม่ได้ ปักหลักอยู่ที่จันทร์นี่แหละ วัดเขาสุกิมบ้านเก่า เจ้าคุณบัณฑิตว่า บ้านเก่าท่านอาจารย์อยู่นี่นะ ช่างคิดออกแท้นอ ตัวเองก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกัน มันมีโขดหินสูงๆมันเป็นอาสม อาสมของฤาษี ลูกศิษย์ทั้งหลายสร้างให้ เกิดมาเป็นฤาษีสามชาติแล้วนะ ไม่มีลูกมีเมียกับเขา บุกลูกเดียวสามชาติ มาถึงที่วัดเขาสุกิมเป็นที่สุดท้ายเป็นชาติสุดท้าย แล้วก็มาต่อชาตินี้ว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ก่อนก็อยู่ดงใหญ่ดงหนึ่ง หาอยู่พอแรงก็หาไม่เห็น แล้วก็อยู่ภูเขาอีกลูกหนึ่ง ก็ไปดูอยู่นานก็ไม่เห็น มาถึงวัดเขาสุกิมนี่มาอยู่กลางเกาะ พ่อแม่เป็นชาวประมง ตัวเคยเป็นนักบวชมา ว่าพ่อแม่บาปเขาเอาปูเอาปลามาให้กินก็บาป ถ้าเขาฆ่าให้เห็นไม่เอา มาเดี๋ยวนี้ดื้อ ปรานี่เห็นเอา ทีนี้ชาติแรกนั้น ลุงเป็นหัวหน้าใหญ่ฤาษี แล้วเข้ามาที่บ้านอยู่เรื่อย ไอ้น้อยไปกับลุงซะ ใจก็ยังไม่ทันติด ไปไหมไอ้น้อย ไปอยู่กับลุงซะ ใจก็ยังไม่ทันติด พอมีอายุประมาณสิบแปดหรือสิบเก้าปีนี้ ท่านพูดหลายหนก็เลยไป ไปก็เลยจับบวชเลย โกนหัวห่มผ้าขาวให้อย่างดี อยู่กับท่านชาติหนึ่ง สนุก แล้วท่านพระอาจารย์นาคโคโส ท่านไปไล่ว่า ธรรมเนียมของฤาษีเป็นอย่างไร ก็นั่งอธิบายให้ท่านฟัง ท่านก็เลยว่าคงจะเป็นฤาษีจริงๆ ไล่หมด อธิบายให้ท่านฟังหมด ต่อมาชาติที่สอง ลุงอีกแหละ โดยศักดิ์เป็นลุง ท่านเป็นหัวหน้าใหญ่ของฤาษี ท่านก็เข้ามาบ้านเรื่อย มาเยี่ยม ไอ้น้อยไปบวชด้วยกันนะ ครับ ชาตินี้ติดแล้ว มีนิสัยติดแล้วไปเลย ไปเลย ไปบวชเลย ชาติหนึ่ง ตกมาชาตินี้ ไปพบบ้านตูมใหญ่ มหาสารคาม ไปพบของดี ทางบ้านเราสมัยก่อน ไม่มีพระกรรมฐาน มันมีแต่มหานิกาย เณรน้อยก็กินข้าวด้วยกัน เคกหัวกันคาชามข้าวก็มี ไปเห็นแล้วไม่ชอบ ทีนี้เห็นแม่ขาวแม่ชี เดินไป เอ แม่ขาวนี่จะไปไหนนะ แม่ขาวเท่าสี่ห้าคน แม่ขาวน้อยสาวๆหกเจ็ดคน ถือไม้เท้าไปดูแล้ว กิริยามารยาทงาม แต่ก็ไม่รู้จักคำว่าแม่ขาว บวชเป็นฤาษีนะ เคยบวช พยายามสังเกตดู เดินตามหลังสะกดดูตามหลัง มีทุ่งนาน้อยๆหนึ่งพวกแม่ขาว ข้ามทุ่งนาไป มีดอนอยู่กลางทุ่งนานั้น เข้าไปเป็นวัด พวกนี้คงจะเป็นนักบวชมั้ง ตัวเองเป็นฤาษี แต่ก่อนก็คงจะเหมือนกันกับแบบนั้น แล้วพวกแม่ขาวน้อยก็พูดจาไพเราะน่าเลื่อมใสจริงๆ พูดกันว่า คุณคะ บ้านเราว่าอีห่ามึง มึงมาจากไหน มันไม่เหมือนกันเลย พวกเขาพูดกันคุณคะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะ ส่งของให้กัน ไปถึงพวกแม่ขาวใหญ่ ไปถึงอุปถากพวกแม่ขาวใหญ่ มีป่าปิ้งพวกอะไรต่างๆ มาจัดให้ คุณแม่คะ ยกมือไหว้ พูดแล้วก็ยกมือพูดกับผู้ใหญ่ ไม่เคยเห็นละชาตินี้ ขนลุกเลย ดีใจมากที่สุด ขนของลงใส่เรือซะก่อน ไปขนหนังกวางลงใส่เรือ แบกไปคนเดียว เอาใส่เรือ น้ำมันสูงดึงมันกับต้นไม้เอาไว้ เอาไม้พาดแล้วก็แบกลงไป ได้หนังกวางหนังควายเอาได้หมด กลับ กลับบ้าน กลับบ้านก็คิดถึง พ่อใหญ่ตีหนักก็สงสาร คุณตาคือหลวงตาเสนา ฟาดเรื่อย รู้ว่าไปทำบุญก็ตี มึงจะหยุดไหม เลิกไหม ไม่พูด ถ้าว่าหยุดแล้ว ก็แล้ว ถ้าหยุดแล้วไปอีก ไล่ออกจากตระกูล ไม่พูด ตีก็ช่าง ร้องไห้ก็อยู่ในใจ